เรื่องนี้ที่แชร์กันว่อนในโซเชียลจนมีสำนักข่าวเอาไปออกข่าวนะไม่ว่าจะช่องวันหรือโหนกระแสจริงๆของค่อนข้างเซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันว่าเฮ้ยเขาตกใจกันขนาดนี้เลยเหรอเรื่องของเรื่องก็คือมีคนออกมาบ่นนะครับว่าซื้อบ้านราคา 12 ล้านเนี่ยผ่อน 30 ปีแบบไม่โปะเนี่ย MRR อยู่ที่ 8.35 รวมๆดอกเบี้ยแล้วเนี่ยทั้งหมดที่เขาต้องจ่ายก็คือ 33 ล้าน บ้านราคา 12 ล้าน แต่ว่ารวมดอกเบี้ยไปเป็นกลายเป็น 33 ล้านเนี่ยโอ้โหหนักนะธนาคารเอาเปรียบไปเปล่ารัฐบาลไม่ช่วยเหรอ
โอเคครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับซึ่งจริงๆก็เข้าใจว่าเจ้าของเรื่องเจ้าของต้นเรื่องของข่าวเนี่ยจะเป็นคนไม่เคย ไม่รู้ไม่เคยกู้แบงก์มาก่อนหรือเปล่าหรือว่าเคยกู้แต่ไม่เคยคำนวณไม่แน่ใจว่าประเด็นไหนนะที่จริงก็ในอดีตยิ่งกว่านี้อีกนะในอดีตนี่กู้ซื้อบ้านเนี่ยดอกเบี้ยเรทมัน
ว่า
12-15% อะใช่ไหม
ใช่
โอเคว่าประเด็นหนึ่งที่เขาสงสัยในเรื่องนี้คือว่าไอ้ดอกเบี้ยเนี่ยเอาเปรียบไหมเพราะว่าดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยก็ขยับขึ้นมานิดเดียวเองถูกป่ะแต่ดอกเบี้ยเงินฝากตอนนี้ก็ประมาณเท่าไหร่ละ
ครับ
MR 8.35 แต่ดอกเบี้ยเงินฝากสูงสุดมันอยู่แถวๆ2นี่ตอนนี้
คนละเรื่อง
ใช่ไหมสเปรดต่างตั้งเป็น 6% ด้วยนะเรื่องที่ใช่ไหมงั้นประเด็นนี้มาวิเคราะห์เรื่องนี้อะไรไหมงั้นต้องเคลียร์แบบนี้ให้เข้าใจกันนะบางทีเวลาที่นโยบายของแบงก์ชาติเตรียมดอกเบี้ยนโยบายปรับแบงก์พาณิชย์ก็ปรับดอกเบี้ยตามนโยบายนี้นะครับที่จะปรับขึ้นปรับลงอยู่ที่นโยบายตอนนี้จะต้องแก้ปัญหาเรื่องอะไรเช่นช่วงนี้เป็นเรื่องที่ต้องปรับตามอเมริกาเพราะอเมริกามีปัญหาเงินเฟ้อรุนแรงนะแต่ของเรานี่ปรับน้อยกว่าอเมริกาและที่อเมริกาปรับเสร็จก็ดอกเบี้ยเงินกู้ขึ้นเลยไหมขึ้นเลยดอกเบี้ยเงินฝากขึ้นตามไหมก็ยังเหมือนกัน
จากนั้นเขาปรับเขาก็ยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยเงินฝากเหมือนกันไม่เป็นไร
ทีนี้เรามาดูไอ้ spread เนี่ยว่ามันจริงๆเอารัดเอาเปรียบกันมากเกินไปไหม
ครับ
ต้องบอกผมแบบนี้นะ spread ที่บอกนี่เราคิดถึง MRR กับคิดถึงดอกเบี้ยเงินฝากถูกไหมครับ
ครับ
แต่ว่าเวลาเรากู้ซื้อบ้านจริงๆมันจะมีดอกเบี้ยอยู่2ช่วงโดยทั่วไปในประเทศไทยช่วงแรกจะ2ปี3ปีแล้วแต่แบงก์โปรโมชั่นของแบงก์ในช่วงแรก
ดอกเบี้ยถูกหน่อย3ปีแรก
เอาในช่วง มีตั้งแต่เท่าไหร่ 2% 3% 4% fix ในช่วงแรกก็มีนะ
ใช่ครับหรือเป็นแบบขั้นบันไดก็มี
ครับกันไปมี fix 3ปีเท่ากันก็มีแล้วแต่ซึ่งในช่วงแรกต้องบอกก่อนนะตัวอยู่แบงก์มาก่อนเนี่ยถ้าดอกเบี้ยขนาดนั้นเทียบกับเงินฝากไว้นะเป็นช่วงที่แบงก์จะยังไม่ได้กำไรอาจถึงขาดทุนได้ถ้าบริหาร NPL ไม่ดี
อือฮึ
ต้องเข้าใจนะครับว่าดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยที่แบงก์จ่ายให้ลูกค้าจ่ายครบทุกคนนะ
ครับ
ไม่ต่อรองไม่ได้ด้วยลูกค้าบอกเนี่ยฝากประจำไว้3เดือนดอกเบี้ยตกลงเท่าไหร่นะ 2% ใช่ไหม 1.8 ใช่ไหมแบงก์บอกว่าช่วงที่ผ่านมาลูกหนี้ผ่อนไม่ครบอ่ะเอา 1.2 ก่อนเนื้อนะป้าได้ป่ะมันไม่ได้ <laughs> ใช่ไหมดอกเบี้ยต้องจ่ายครบถูกป่ะแต่ลูกค้าที่ผ่อนที่กู้อยู่อ่ะมันมีบางรายที่ไม่ผ่อนไหมล่ะ
โอ้เยอะแยะ
นั่นก็คือเวลาที่เขาคำนวณ spread ตรงนี้บางทีแบงค์ไม่ใช่บางทีปกติแบงค์จะต้องเผื่อเรื่องของ NPL ด้วยเหมือนกันว่าฝั่งที่จ่ายไม่ครบเนี่ยมันเท่าไหร่โดยประมาณก็ต้องเผื่อเรื่องพวกนี้เช่นกันถึงคำนวณเป็นสูตรของ spread ของเขาครับแต่กฎหมายก็มีกำหนดเรื่อง spread ไว้ห้ามเกินเท่าไหร่มีอยู่แล้วนะครับงั้นเวลาคำนวณพวกนี้เสร็จเราจะถ้าเห็นภาพเข้าใจแบบนี้สมมติเราซื้อของเพื่อที่เป็นของชำอะซื้อปลากระป๋องอย่างเทียบปลากระป๋องก็ได้นะปลากระป๋องที่ขายเนี่ยกำไรเมื่อเทียบกับขายปลาสดนะกำไรเบื้องต้นอะปลาสดๆปลาสดๆกำไรต้องมากกว่าครับเพราะอะไรครับเพราะว่าปลาสดๆเขาต้องถัวเผื่อว่าขายมาหมดแล้วมันเน่าส่วนปลากระป๋องอะไรเงี้ยทิ้งเราเป็นปีใช่ปะ
ครับ เก็บ เป็นปี
เพราะฉะนั้นก็เลยกินกำไรได้น้อยกว่า ในฝั่งของดอกเบี้ยแบงก์นี่ก็เช่นเดียวกันครับแบงก์ก็ต้องมีวิธีคำนวณเรื่องของต้นทุนฝั่งของเงินฝากว่าเงินฝากต้องจ่ายครบแต่ฝั่งของลูกหนี้ NPL มันมีสิทธิ์เน่าได้ไงนั้นเน่าแล้วก็ต้องกันส่วนตัวนี้เผื่อเหมือนกันครับแต่เวอร์เกินไปไหมอันนี้ต้องไปดูอีกทีว่าไม่มีความเห็นว่าเวอร์เกินไปไหมถามว่าอยากเข้าลดไหมก็อยากลดเราก็ไม่ใช่ฝั่งที่เสียประโยชน์จากการลดดอกเบี้ยให้ spread ตัวนี้อยู่แล้วนะครับแต่ถามว่าทำได้ไหมในทางธุรกิจลดได้ไหมต้องไปดูว่าคือถ้ามันลดได้นะคงมีบางแบงก์แข่งลดกันแล้วล่ะตอนนี้
คือเราต้องเป็นลูกหนี้ชั้นดีก่อนอันดับแรกเลย
ได้ทีนี้ผมมาแชร์หน้าจอให้ดูว่าวิธีคำนวณเนี่ยถ้าเราจะคำนวณเรื่องการวางแผนผ่อนบ้านนะวางเงี้ยมาดูนะครับ
ครับ
financial calculator แล้วมันจะมี item ไม่เล่นเช่น loan calculator ก็จะบอกเช่นนี้ถ้าเรากู้ loan amount 12ล้าน9แสนเนี่ยตามโจทย์นี้เลยนะครับผ่อนเดือนมัน 91,000 30 ปีประมาณ 33ล้าน1แสนก็แสดงว่า rate เฉลี่ยที่แบงค์คิดแต่จะไม่ได้คิดจาก 8.35 ที่มาตัวนั้นทั้งหมดเขาไปถัวกับไอ้ตัวของอะไรอะ
3 ปีแรก
ดอกเบี้ย fix ช่วงแรกนี่เลยจะออกไปมา 7.7 ต่อปีครับดอกเบี้ย 7.7 ต่อปีก็คือผ่อนทั้งหมดอยู่ที่ 33ล้าน1แสนตรงนี้ครับนี่คือทั้งหมดที่ผ่อนและทั้งหมดเป็นดอกเบี้ยอยู่20ล้าน2แสนโดยประมาณตรงนี้ครับ
ครับ
เนี่ยนี่คือเพราะเราผ่อน30 ปีไงแต่สมมติเราลองปรับนะครับลองปรับเป็นผ่อน 20 ปีดูว่าดอกเบี้ยเราจะเสียเท่าไหร่ครับลองปรับตัวนี้จาก loan term 30 เป็น loan term 20 นะแล้วก็คลิก calculate เรียกออกมาเห็นว่าดอกเบี้ยจาก 20 ล้านจะเหลือ 12ล้าน4แสนตัวนี้
โอ้หายไป8เลยนะ
ถ้าเราผ่อนสั้นลงแต่ว่าต้องผ่อนจากเดิมเท่าไหร่อ่ะ 90,000 เป็น 150,000 นี่คือการปรับตัวนี้ครับงั้นพอปรับตัวของตัว loan term ไม่สั้นลงดอกเบี้ยก็ save ไปเยอะครับหรือเดิมทีก็ตกลงกันไม่ได้30 ปีใช่ไหมทำไงต่อก็ 30 ปีนะครับ 30 ปีเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นมันจะเป็นดอกเบี้ย
30 ปี โปะโปะโปะ
20 ล้านใช่ไหมตรงนี้คำว่า
ครับ
extra payment amount แปลว่า
โปะอะไร
ถ้าเราโปะลงไป
อ่า
สมมติโปะเราไปเดือนเท่าไหร่ดีอ่ะเดือนละหมื่นโปะเดือนละหมื่นนะโปะเดือนละหมื่นส่งผลอะไรครับเอาเลยโปะเดือนละหมื่นก็จะส่งผลได้เป็นไงครับผ่อนหมดเร็วขึ้น98 เดือนใช่ไหม
พอๆ
แล้วก็ save ดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับ
save ดอกเบี้ยไป7 ล้านกว่า6 ล้าน
6,480,000 interest ใช่ไหมตรงนี้ save ประหยัดไปใช่ไหมตรงนี้ดอกเบี้ย20ล้าน2เหลือ13ล้าน7นี้ซึ่งเขาบอกว่า
ครับ
<coughs> ไม่ได้คำนวณเรื่องการโปะกันโปะใช่ไหมครับแน่นอนยังไม่คิดแต่ว่ารู้สึกแบงก์มันเอาเปรียบเกินอะไรพวกนี้นะครับเห็นที่เอาเปรียบเกินเลยไม่ต้องเข้าใจก่อนตรงนี้ว่า spread ดอกเบี้ยของแบงก์มีที่มานะว่าที่มาเขาคือต้องคำนวณเผื่อเรื่อง NPL เผื่อด้วยเหมือนกันเพราะว่าเขาไม่ได้ครบทุกบาทที่ปล่อยไปโดยธรรมชาติไม่ได้อีกครับ
ครับ
ส่วนจะบอกว่าจะให้รัฐบาลใหม่มาดูจะปรับอะไรกันได้ไหมก็ต้องดูว่าพอปรับเสร็จแล้วแบงก์อยู่ได้ไหม
ปรับแล้วแบงก์อยู่ไม่ได้นี่งานหยาบเลยนะ
แล้วถ้าเกิดปรับแล้วแบงก์บอกถ้าบังคับใจแบงก์ทำไม่ได้ spread ดอกเบี้ยลดลงให้ได้แล้วแบงก์บอกถ้างั้นได้ถ้างั้นก็ต้องพยายามลด NPL ได้โดยการปล่อยให้ยากขึ้นเอาคราวนี้ใครลำบากอีกคราวนี้
คือไอคนที่กู้ไปแล้วอ่ะไม่ลำบากหรอกแต่คนที่กำลังจะกู้เนี่ยลำบาก
แล้วก็จะมีผลต่อพวกธุรกิจอสังหาไหม
อสังหาก็คนซื้อได้น้อยลงดีกว่ามันก็จะ
ใช่งั้นอสังหาก็ยอดขายตกลงพอยอดขายอสังหาตกลงไปส่งผลให้ใคร
โอ้โห คราวนี้เป็นลูกโซ่เลย
วัสดุก่อสร้างมาไหม
ค่าแรงคนงานก่อสร้างงานน้อยลง
ก็จะตามมาขนส่งตามมาด้วยป่ะล่ะรถที่จะบรรทุกวัสดุก่อสร้างอะไรมาตามมาด้วยไหม
เป็นพวนนะครับ <chuckles>
ถึงบอกคือรัฐบาลทุกรัฐบาลไม่ใช่มีเห็นนะอยากทำไม่อยากทำเลยแต่ว่าจะทำได้แค่ไหนต้องไปดูอีกทีว่าทำแล้วกระทบอะไรไปกี่อย่างแต่ในส่วนของเราคืออะไรไหมเวลาที่กู้หรือวางแผนพวกนี้ก็คืออย่าให้มันเกินสัดส่วนที่ควรเป็นคือผ่อนไม่เกิน 35% แล้วก็พยายามวางแผนในการที่จะโปะเพื่อลดดอกเวลาต้นลดดอกเอาลดตามครับเพราะกู้เงินซื้อบ้านกับแบงก์เนี่ยมันลดต้นลดดอกอยู่แล้วต้นลดดอกลดครับ
ใช่ครับไม่เหมือนกู้รถกู้มอไซค์นะคนละอย่างกัน
นี่นะครับงั้นเพื่อนๆดูฟังแล้วคิดยังไงกับสถานการณ์นี้ครับทิ้งไว้ในเมนได้มีข้อมูลอะไรเพิ่มก็สามารถแชร์มาได้
เป็นเพื่อนๆทุกคนจะโปะหรือเปล่าหรือว่าจะทยอยผ่อนสบายๆ
ถ้าเอาเงินไปทำอย่างอื่นแล้วกำไรมากกว่าดอกเบี้ยแบงก์
ก็ได้
ก็บางคนทำแบบนั้นนะครับทำไมไม่รีบบัตรบอกไปลงทุนอย่างอื่นก่อนก็มี
ใช่ครับไม่ถูกไม่ผิด
ลูกค้าผมไม่โปะลูกค้าผมไม่โปะเราไปลงทุนอย่างอื่นก่อนเพราะว่าทำได้มากกว่าไงส่วนใครที่บอกว่าทำได้ไม่มากกว่ามันดอกเบี้ย8กว่าไปฝากแบงก์ดอกเบี้ยก็เรามาโปะก็โอเคแต่ย้ายกระทบแผนการเงินอื่นเช่นไปกระทบสภาพคล่องฉุกเฉินไหมไปกระทบแผนเกษียณเปล่าต้องดูตรงนั้นประกอบด้วยครับงั้นถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
ครับ Subscribe กันไปให้ถึง10,000 ซับเลยนะครับ
แล้วพบกับ Satang Plan แผนสู่อิสรภาพทางการเงินได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ